ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านเนาะก็วันนี้เป็น วันเข้าพรรษานะครับทุกท่านนะครับ ก็ผมก็จะไปวัดทั้ง2วันนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วนี่เนาะนะครับ ไปกันเลยนะครับ ไป ทำบุญที่วัดเสม็ดใต้นะครับวันนี้เป็นวันเข้าพรรษาเมื่อวานเป็นวันพระใหญ่เนาะเป็นวันพระ15ค่ำนะครับ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษา ไปเลยนะครับก็คือผมจะตั้งไมค์ดูนะครับว่าจากบ้านนะครับ จากกระต๊อบที่ผมอยู่เนี่ยเนาะ ไปที่วัดเนี่ยจะประมาณกี่กิโลนะครับ มาดูนะครับ อันนี้ผมจะตั้ง00ก่อนเนาะนะครับ โอเคนะครับ ผมตั้ง00นะครับ ก็ตอนนี้ ผมใส่ไฮไว้นะครับ เพราะว่าหน้าบ้านมันลื่นนะครับไม่อยากให้มันเป็นหลุมนะครับไปกับผมเลยนะครับ ก็ผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ทุกท่านนะครับเนี่ยนะครับ ในรถผมไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ เบาะหลังไม่มีคนนั่งเบาะข้างไม่มีคนนั่งผม ก็ส่วนใหญ่ใช้ ชีวิตจริง ๆ อยู่บนรถเนี่ยคนเดียวนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็มาแวะซื้อเทียนสัก5 บาทนะครับ ครับโอเคครับ นะครับเป็น เข้ามาถึงบริเวณวัด เสม็ดใต้นะครับอำเภอบางค้านะครับ หมู่1นะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็มาถึงซุ้มประตูวัดตรงนี้นะครับ ก็เสียงเป้งๆนี่เป็นเสียงไม่ได้คาดเบลนะครับทุกท่านนะครับ เพราะว่ามันใกล้เนาะ นี่ก็คือวัดเสม็ดใต้นะครับ 4.6 กิโลนะครับก็คือ4 กิโลอีก600 เมตรนะครับ ทุกท่านนะครับไปกับผมเลยเนาะนะครับ ก็มาที่อันสุดท้ายพอดีนะครับ ก็เหลือข้าวอยู่ผมก็จะใส่ที่ หม้อแบบนี้นะครับ จะมีหม้อนะครับ เรียบร้อยสายตานะครับทุกท่านนะครับ ก็ กับข้าวขนมนมเนยก็มาเยอะแล้วนะครับ ก็มาไหว้ ในศาลานะครับทุกท่านนะครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ตรงนี้เนาะนะครับ ตรงนี้เป็น ถวายเทียนนะครับทุกท่านนะครับ ก็จะ หลายๆท่านเขาก็จะมาใช้ไม้เสียบแบงค์ไว้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นกล้วยนะครับทุกท่านนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็น ถวายเทียนนะครับทุกท่านนะครับตรงนี้นะครับ ให้ หลายๆท่านมาถวายเทียนตรงนี้นะครับ ก็ผมก็จะมากราบพระประธานตรงนี้ก่อนทุกครั้งนะครับทุกท่าน ตรงนี้เป็นที่เขียนชื่อนามสกุลนะครับที่เรา จะบังสกุลให้ใครนะครับทุกท่านนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผมก็เขียนเรียบร้อยก็จะใส่ สตางค์ไปในตู้ปัจจัยนะครับ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ก็
ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสห
วันนี้คนเยอะมากนะครับทุกท่านนะครับ เยอะมาก
ปัญจ ศีลานิยาจามะ
200-300 ได้นะครับ
ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ
รอบๆนะครับ ก็หลายๆท่านก็ยังเพิ่งมาก็มีนะครับ
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
แต่โยมสมาทานศีลกันเนาะว่าตามดังๆเนาะวันนี้ขอว่าตามดังๆนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ก็กับข้าวก็เยอะนะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะชามิ
ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยาม
สะภะคะวะโตอะระหะ โต สัมมาสัมพุทธัสสะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū
ยกหม้อข้าวมานะครับ ทุกท่านก็คือ ยกหม้อข้าวมาเตรียมถวายนะครับ วันนี้
ครับ
ญาติโยมมาทำบุญเยอะมากนะครับ ทุกท่านนะครับ เยอะมากนะครับ
อ่ะ โยมตั้งใจถวายทานกันเนาะ
Sagge ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งชายและหญิงทุกทั่วหน้า ข้าพเจ้าขอเชิญท่านลงมาเป็นทิพยานในขณะที่พวกข้าพเจ้าได้มาถวายทาน เนื่องในงานทำบุญวันเข้าพรรษา เพื่อจะได้บำเพ็ญในการบุญ
อันนี้เป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับ ทุกท่านนะครับ
พุทธศาสนาให้ถาวรเจริญ
อันนี้เป็นต้นผ้าป่านะครับ
เพื่อจะได้เป็นประโยชน์แก่ไวยาสติสากลโลก เพื่อจะได้บรรเทาทุกข์ระงับโศกโรคโรคาพาธภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง มาดแม้จะมีศัตรูหมู่ร้ายอันใหญ่หลวงทุกประเภทก็ขอให้แพ้พ่ายด้วยสมุจเฉทประหาร ด้วยอำนาจผลศีลผลทานที่พวกข้าพเจ้าได้มาพร้อมใจกันถวายทาน ณ กาลบัดนี้เทอญ ครับ ว่านะโมพร้อมกันครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ sūpapyañjanasampannaṃ sālīnaṃ bhojanaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa pūjema. Sudinnaṃ vata me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ hotu. Imāni mayaṃ bhante matakapattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni matakapattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādiīnañca ñātakānaṃ kālakatānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งมตกภัตตาหาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ซึ่งมตกภัตตาหาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติและมิตรทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับช่วยกันถวาย ภัตตาหารครับ
ตอนนี้ถวายข้าวนะครับ แล้วก็ทายกก็ถวายข้าวนะครับ กับอาจารย์นะครับกับพระทุกองค์เนาะนะครับวางชิดกันนะครับ กับข้าวก่อนนะครับวางชิดกันเนาะนะครับ
เดี๋ยวโยมพนมมือเนาะประเคนพร้อมกันถวายกับข้าวแล้วเนาะ สาธุคราวนี้ก็ไปแห่เทียนได้เลยเนาะเตรียมตัวได้เลย
ก็
ลุก
ไป
ลำกันให้เต็มที่เลยเนาะ
แห่เทียนต้นเทียนนะครับ ต้นเทียนก็จะมีประธานนะครับประธานอบตนะครับเป็นคนเข็นมานะครับเป็นเอาเข็นมานะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ไฮไลท์ก็คือแห่เทียนเนี่ยนะครับทุกท่านนะครับ ก็เยอะนะครับประชาชนที่มาทำบุญวันนี้เยอะนะครับทุกท่านนะครับ มากหน้าหลายตานะครับ จะมาที่โบสถ์นะครับทุกท่านนะครับ ไฮไลท์อยู่ที่แห่เทียนนะครับแห่เทียนพรรษานะครับวันนี้นะครับทุกท่านนะครับ ประชาชนนี่เยอะมากนะครับทุกท่านนะครับหลายๆท่านเนี่ยผมไม่รู้จักด้วยนะครับ อันนี้คือหน้าโบสถ์นะครับทุกท่านนะครับอันนี้หน้าโบสถ์เลยนะครับ หนึ่งรอบนะครับหนึ่งรอบแล้วนะครับ ประธานนะครับ ประธานอบตเป็นคนเข็นต้นเทียนนะครับ นี่คือประธานอบตนะครับ หนึ่งรอบแล้วนะครับ อันนี้เข้ารอบที่สองแล้วนะครับ มีโยนพานด้วยนะครับ ครับ จะมีโยนพานด้วยนะครับ ครับ อันนี้คือเป็นประเพณีนะครับ ประเพณีต่อละวัดเนาะนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันทุกท่านนะครับ คล้ายๆกับบ้านเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีเด็กๆนะครับ มีเด็กๆมาด้วยนะครับ ครับ ก็น่ารักนะครับ เด็กๆน่ารักนะครับ แกก็อุ้มลูกแกมานะครับ มีเด็กๆอุ้มเทียนอย่างนี้นะครับ หลายๆท่านก็เด็กรุ่นๆใหม่ๆก็ไม่ค่อยเข้าวัดนะครับทุกท่านนะครับ ก็วนรอบจากโบสถ์มาแล้วนะครับ ก็มาที่ศาลานะครับทุกท่านนะครับ รอบโบสถ์มาแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาบนศาลานะครับ จะมาถวายพระนะครับ ต้นเทียนก็มาถึงตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นลานที่ถวายค่าน้ำค่าไฟนะครับ ทุกท่านนะครับ
ขอแรงช่วยยกกับข้าวออกไปหน่อยเนาะ บริเวณนี้เราจะวางไม่ได้เลย เพราะว่าเราจะต้องเข้ามาถวายพุ่ม จะขอให้ไปวางตรงช่วงท้าย
ถวายเทียนก่อนนะครับ ทุกท่านนะครับ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
สัมพุทธัสสะ ยะเคพันเตสังโฆ ปฏิชานาตุ มะยังพันเต เอตัง ปะทิปะ สัปปริวารัง เตมาสัง พุทธัสสะ โอชนะถายะ สมิง อุโปสถา คาเล นิยาเทมะ สาธุโนพันเต อะยัง เตมาสัง พุทธัสสะ โอชนะถายะ ปะทีปะ ทานัสสะ อะนิหิตายะ สุขายะ สังวัตตาตุ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์ จงรับทราบ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เทียนพรรษา กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ไว้ณ ศาลาการประเรียน วัดเสม็ดใต้นี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษา ขออานิสงส์ แห่งการถวายเทียนพรรษา เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษานี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญครับ
สาธุโยมจับไปปิด
มาสัมพุทธตาอิมานิ มะยังพันเต วสิกสาติกานิ สัปริวารานิ ภิกขุสังฆสา โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆวสิกสาติกานิ สัปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าอาบน้ำฝน ดอกไม้ธูปเทียน กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าอาบน้ำฝน ดอกไม้ธูปเทียน กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติและมิตรทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญครับ
ต่อไปถวายพระป่าก่อนนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ มะยังพันเต บังสกุลจีวรานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆสา โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสกุลจีวรานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าป่า ผ้าบังสกุล จีวร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าป่า ผ้าบังสกุล จีวร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติและมิตรทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ก็เป็นถวาย พุ่มเทียนนะครับทุกท่านนะครับ ก็เป็นทีละอย่างนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับก็ จะยาวนิดนึงนะครับ
วะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโร รัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
น้ำว่าตามผมหน่อยครับ ตัวนี้ถวายทานอุทิศไปแล้วครับ วาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควตสังโฆ สังฆัง นะมามิ
สำหรับอาหารคาวหวานที่เหลือจากพระคุณเจ้าได้ทำภัตกิจเสร็จแล้ว ก็ขอคืนให้แก่ญาติโยมนั้นนำไปรับประทานกัน
วันนี้ก็ยาวพอสมควรนะครับ ทุกท่านก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกๆท่านครับที่ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ